ตอนเดียวนะคะ มาพร้อมกับตู้ทึบสองเมตรสิบเซนติเมตรค่ะ คันนี้กับเจ้า D-Max นะคะ นี่ค่ะ มากับล้อแม็กอะไรคะน้องแนน
อาร์ พี เอฟ วัน ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นล้อกระทะค่ะ พร้อมบรรทุกเลย ปีอะไรคะพี่ปุ้ย
ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ผ่อนแพงไหมคะ
ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
อ่า ภายในตู้นะคะ สวยๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็น Isuzu พร้อมใช้งานเลยค่ะ พี่ปุ้ยพามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ นี่นะคะ ห้องเครื่องนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Ddi นะคะ เครื่องคานเดิมเดิมนะคะ เครื่องเงียบๆนิ่งๆเลยนะคะ อันนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันจ้า
มาดูภายในค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังออกสีเทาค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ วิทยุแอร์เย็นๆค่ะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโล ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ